ปลัดกระทรวงพลังงานเผย คสช.อนุมัติปรับโครงสร้างราคาพลังงาน แอล พี จี ภาคขนส่งและ เอ็น จี วี เตรียมนำเข้าที่ประชุมกบง.มีมติและนำเสนอเป็นหนึ่งในนโยบายรัฐบาลที่จะแถลง สิบสอง กันยายนนี้ คาดขยับราคา แอล พี จี ภาคขนส่งให้เท่ากับภาคครัวเรือนก่อน ทหารค่ายศรีพัชรินทร์บุกบ่อนหลังโรงเรียนแห่งหนึ่งกลางเมืองขอนแก่น จับ สิบเจ็ด นักพนันนั่งเล่นไพ่ดรัมมี่ สามวง ลงโทษแบบทหารยืนเรียงแถวให้กระโดดตบ พร้อมพูดจะไม่เล่นพนันก่อนปล่อยตัวไป มีนางประนอมปัจฉิมารับเป็นเจ้าบ้าน ถูกจับส่งดำเนินคดีคนเดียว สำนักพระราชวังอังกฤษออกแถลงการณ์วันนี้เจ้าหญิงแคทเธอ
Also, total breakup of the United Kingdom.
รีน พระชายาในเจ้าชายวิล
These stories tend to
เลียมทรงพระครรภ์ที่
really capture the imagination because they're, they're positive stories and they, they,
สองแล้ว สร้างความยินดีแก่สมเด็จ พระราชินีนาถอลิซาเบธที่
they row to the future
สองและสมาชิกราชวงศ์เป็น อย่าง ยิ่ง
and they uh, rally uh, British spirit around.
โดย โอรสหรือ ธิดาพระองค์ใหม่นี้จะ
We're not very good at sort of
เป็นรัชทายาทอันดับที่สี่ของราชวงศ์
promoting our national
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด